นี่มีแปดบาทแล้วไอ้สัตว์ใครมัน solo wave นี้ได้บ้างวะ <laughs> ซื้อหมดอยู่ดี มีแอนนี่ปะที่มีป๊อปปี้กับลูลูเลเน็กเลเน็กโซโล่ได้เหรออย่างเงี้ยลงเลเน็กตัวเดียวโซโล่ได้ไหมคนดูได้ปะเจ็ดแปดเก้าสิบแน่ผมขายได้สิบบาทนะคนดูวันนี้ได้เปล่าเนี่ย
อืมไม่มีเลย ไม่น่านะพี่
ไม่ไหว wave นี้ <laughs> wave นี้ก็ไม่น่าไหวผมว่านี่ต้องมีเซตไหนนะที่วอลวิกสองบาทอะโคตรเหี้ยไอ้สัสลงแม่งแค่ตัวเดียวสัสแล้วก็เก็บดอกเบี้ยโง่โง่งูเงาเต่าตุ่นฟอนให้ฟิโอล่าลูเดนอะไรอะ
ยอมเจ็บต้นเกมได้ไหมอ่ะ
สองดาวผมไม่มีอะไรเลยอะนี่แอนนี่ปะเนี่ยสรุป
ไม่มีอะไรเลยพี่พี่ผมยอมเจ็บต้นเกมนะพี่
หึ
เอ เอฟ เค
เอา เอ เค มาเหรอโอเคงั้นเดี๋ยวชนะไงไว้สัตว์
ครับ
Nakama.
<coughs> Redemption แกงแพงนะครับเผื่อเราเล่นเอ่อพวกแอนนี่อะไรเงี้ย Redemption จะได้วิวแอนนี่สามตัวพี่อยากเลื่อนรถเหรอ อ๋อมันเป็นชีตต้นเกมนะแบบหาตัวละครที่สามารถเอ่อรับมือกับสาม wave แรก monster ได้ตัวสามบาทมีใครทำได้ปะวะแจ็คทำได้ไหมแจ็คทำได้ถ้าใส่บัตเตอร์เลยอะทำได้
โอ้ไม่ไหว
เลือก Pandora item ตั้งแต่อันแรกไม่ออกดาบสักอันจนห้าห้าขีดหกแตกจะทำ infi ทำไมมันมันไม่หมุนดาบมาให้เลยเนี่ย <laughs> เกมมันใจร้ายขนาดนั้นเหรอแม็กมีแอดปะแอดสามตัว
อ๋อเราก็จะกิน ไม่มีเลยพี่มีมี
อย่างเงี้ยแล้วมึงจะส่งของได้ปะ
ไม่ได้มั้งพี่
ลองขยับไปนั่นดิไอ้ laser rune ปกติมันจะขยับได้นะขยับได้ปะ
ได้ขยับได้
อ๋อแล้วดาบขยับได้ปะแต่ว่าไอ้ที่ส่งขยับได้เหรอ
ไม่ได้พี่ ถือได้พี่แต่กดเปลี่ยนที่วางไม่ได้
ทั้งดาบทั้งที่ส่งอะนะ
ใช่พี่
สองดาวสามตัวอืมอันนี้เหมือนหน้า drop จี พี แล้วก็ลง ก็มีโอกาสทำสิบบาทได้ชนะน่าจะต้องขายลูลูแพ้ต้องขายยาซูยาโอไม่ค่อยอยากขายอะผมมีเลเน็กแล้วอะโอ้แพ้ปะโดน defender sure shot ต้นเกมแล้วมีตัวแนวหลังเหรอครับทำไมแม็กจะมาช่วยวะ <laughs>
เวลสี่เองเลยพี่เวลสี่แล้วเลยพอสู้ได้
คน เอ เอฟ เค จะมาช่วยกูเฉยนี่แหละครับเนี่ยผมเอา Dragon Claw นะแล้วก็ธนูไปทำแทงชอบ Dragon Claw คู่กับนี้มากเลย Redemption ปัญญาอ่อนเย็นเลือดสองต่ออีกชิ้นหนึ่งก็วอร์ม็อกวอร์ม็อกอายุเยอะ แม่มีแอดสามตัวปะ
มีตัวเดียวพี่
คอมอะไรดีวะหนึ่งสองซินสามแข็งผมก็ไม่มีองครักษ์ถึกทน ถ้าของครบเผ่าครบพี่คิดว่าตัวไหนถึกที่สุดแต่เผ่าครบด้วยเหรอถ้าเผ่าครบก็อลิต้าดิไอ้มัดคอตอะที่แข้งมันแค่ลดความเสียหายแต่ว่ามัดคอตมันมี potential ในการ regen เลือดขึ้นมา
อาร์ตข้อหกอย่างเก่งเลยนะ
อืมพี่วันเดอร์สามารถเปิดรอบแปดได้ไหมเปิดได้แต่มันจะเปิดทำเหี้ยอะไรล่ะมีใครสาตัวหนึ่งไหม
มีพี่
ไม่ทันปะทันปะเนี่ย
ไม่ทันพี่ไม่ทัน
กูเพิ่งเห็นในช็อปกูมีสองตัว <laughs> มาชนะต้นเกม
โอ้มีการเล่นแล้วเหรอต้องเปลี่ยนจินมา damage ไม่พอ
รอบแปดมันก็เหมือนรอบเจ็ดอะพี่ผมเคยบอกหลายรอบแล้วว่าถ้ามึงไม่รับเจ็ดแล้วเลือดมึงยังเหลือก็เรื่องของมึงอะ มันก็เหมือนกันนะแค่มันคือการ reroll ของรอบเจ็ดอะ
มาน้อยมากพี่
ไม่เป็นไรเรเน็กพี่อมตะ
โอ้สอง
เนกูคือ god กัวโทมาเทอะ ส่งมาใครสะ วิไม่น่าให้รีบส่งอะมีเลเว่นปะวะ
ไม่มีพี่ไม่มีไม่มี
โอเคเลเว่นนั่งเจอสองเฉย นี่ไงที่บ่นว่าไม่มีคนคู่ใครสะมันส่งเอสเรียมาให้เรารีเขาส่งเอสเรียมาให้เรา
ผมมีนิโกะนะพี่เอาเปล่า
มันส่งได้นี่ แม็กเลิกเอ๋อที บิ๊กแข้งผมมันหายไปไหนวะไม่อยากลงถึกทนสี่ไอสัตว์บิ๊กแข้งผมหายไปไหนวะ พี่เวลหกละสองดาวพี่พี่พอใจละพี่ขึ้นเลเวลแม่งเลยสองดาวเราสามตัวนะครับมีใครสามีเลเน็กมีแพน น่าจะสบายละแถมไลเว่นก็ขาดแค่หนึ่ง
แอดยังเอาอยู่ไหมพี่
ฮะไม่เอา
แอดอะพี่เอา
ส่งอะไรมึงเล่นเกมนี้เป็นไหมเนี่ยหมดแบบมันนับอะกว่าอีกอันนึงมันจะมาเนี่ยมันก็แทบจะเป็นสีส้มแล้วไอสัตว์ ไตฟอร์ดลีไอแม็กลีคอม
โอ้โห
เอาวะเอาวะ
เดียวสิแล้วแต่เลยพี่
สี่บาทสองดาวคนดู
มาขนาดนี้แล้ว
เรามาเพื่ออะไรเรามาเพื่อคอนอยู่แล้ว เอออันนี้สามบาทใช่ปะสามบาท
จะมีเวกไหมพี่
ไปแล้วนะรีคอมนะ
รอดูอยู่พี่
ฟีโก้
โอ้โหเวโก้ แต่มีเวลเวทกับวอลวิกเดี๋ยวเวโก้
เออว่ะไอสัตว์เวโก้เยอะสัตว์เลยนะไอชื่อแต่ item มัน
ผมมีเวโก้ มันมันไม่ได้อะ
item มันมันมันเหี้ยมากเลยนะครับ
ผมมีเวโก้ตัวหนึ่งพี่
ก็เวโก้สามดาวไปเชื่อเมื่อกี้ผมอยากด่ามาด็อกอีกแล้ว อ่าเมื่อกี้ครับถ้าเกิดผมซื้อตัวละครได้ก่อนใช่ปะผมจะได้เลเวลสองดาวไปหมุนด้วยเว้ยเชี่ย
อืม
เมื่อไหร่จะทำให้ระบบไอ้นี่มันมาจะพร้อมกันทักทีวะ
โอ้นาวสองดาวเลยเหรอเอาแพนเบนนี่มั้ง
เฮ้ยลูลูสามดาวเฮียอะไรเนี่ยเฮียอะไรชนะอยู่ ผมลืมสลับของซิลเวอร์ไว้สัส
เกือบไม่ไหวพี่เกือบยื้อไม่ทัน
ลืมสลับของซิลเวอร์เฮียซิลเวอร์กูเป็นแทงไงสัสอ่าไปเล่น hard ได้นะครับ hard เวโก้ เอ้ยจริงผมน่าขายซิลเวอร์ไม่น่าถอดของแบบนี้เลย เล่นผิดอีกแล้ว
โอ้โห ลูลูสามดาวแพนดอนสามดาวไปแล้ว
โอ้
มีเวกไหมพี่
คอมชาเลนเจอร์ไม่มีโอ้เมื่อกี้พวกคุณก็ดูรีคอมมันจะตึงมากนะถ้าเกิดได้เลเวลสองดาวอีกรอบไปแก
โอ้องครักษ์ห้า
เวโก้พี
ชัวช็อตสาม่ อ๋อแตก
ใส่ของแทงไปแล้วอะแล้วก็ปั๊มจาก hard เอา
มันก็แรงอยู่ดีอะพี่ฮาร์ดอะ
ใช่มาโดนเวโก้แทงกู
<laughs> รีเดมชั่นทำให้ผมเล่นง่ายมากเลยเนี่ย
เทปเราเล่นแบบว่า match up เนี่ย match up ไม่เทปไม่เล่นนะผมต้องไป hard แทนอะ hard สี่ hard หกที่อะไรก็ได้
ฮาร์ดเอโซพี่
อ๋อแล้วเวโก้แทงกันเหรอ
อืม มีตะหลิวด้วยพี่แต่เราอยู่รอบสาม
ออกรอบสาม มีภาพอยู่มีภาพอยู่แต่ข้างในนี้ชิ้นเล็กหรือชิ้นใหญ่เล็กปะแสงมันไม่ส่องเอ้ยไม่ดิชิ้นเล็กมันต้องเป็นทางโง่ๆเด้อันนี้ชิ้นใหญ่
น่าจะ เล็กนะพี่ หยิบอะไรก็ได้หยิบแพนโดล่าไอเทมมา
ผมไป hard อะ hard เวโก้อะ ส่วน item สี่บาทเป้าซ้อม
ชิ้นส่วนแล้วกันพี่
เห็นนะชิ้นใหญ่จริงด้วย เสื้อช็อตเวโก้ว่ะผมว่า เวโก้ full tank ไอแม็กว่าไง
ต้องแรงมากแน่
เวโก้ผม full tank อะ ผมขึ้นเดี๋ยวก่อนนะต้องหาทรยศลง
ๆพี่ยังขาดจินตัวหนึ่งพี่สองดาวแล้ว
มันก็ยังส่งไม่ได้อยู่ดีว่าสี่หนึ่งเวโก้พี่
บอกไว้ก่อนเผื่อเจอ
ต้านเวทรีเดมเสื้อช็อต
โอ้โหผมมีตัวช็อตก็ก็แรงแล้วนะอาริโก้
แล้วก็ปั๊มจาก hard ไปเรื่อย <laughs> เวโก้ full tank อะไรน้องๆไม่เคยจะสนอะไรอยู่ละ เก่งจริงเอาไว้เฮีย
เราโดนแท็บหรือเปล่า
ไม่รู้ว่ากูเล่นตามสิ่งที่แม่งส่งมาให้ว่าเวกไม่
ครั้งนี้สวยเทมพี่เป้าซ้อมแชมเปี้ยนระดับสี่
item ผมต้องได้น้ำตาสวย
โห แล้วได้ด้วยนะ
เอ่อใคร hard ไปก่อนเวท hard มีประโยชน์อะไรวะ อ่านดิ
<laughs> ไม่ไม่มีเท่าไหร่
เพิ่มเวทเพิ่มเวทหน่อยนะแต่มันซับแต่
แต่มันมันดีตรง
mana มันน้อยนะ
มันมันก็เลยเร่งไว
ไม่รู้อะ mana มันน้อยอะกูสนแค่ว่าที่ว่า mana มันน้อยแค่นั้นแหละ ถ้ามันมีการเบรกก็ไม่ตายแล้วนะครับ <laughs> เมื่อกี้มันไม่มีการเบรกไงตอนแรกอะผมเร็วเออมันเรา regen จาก Dragon Claw กับ Redem ได้อยู่แล้วอะเอาจริงแต่ถ้าถ้าถ้าเน้นเน้น regen อะกันเบรกดีกว่า เพราะยิ่ง hard เยอะเวโก้ยิ่งแรงพอยิ่งแรงก็จะยิ่งดูดเลือดจากกันเบรกเยอะ
แต่คนนี้ไม่น่าไหวนะฮาร์ดลูลูแฟนยอนสามดาว
เดี๋ยวพี่ไป พี่เวลเวท hard
มันยังพอยื้อได้อยู่มันมีอัคฟอร์นะพี่
มาแล้ว
โอ้โห
I am Velvet Heart ลูลูเฮียอะไรนี่ไง ไอแม็กอะไรจินซ้ายขวาอะไร
damage มันตัวเดียวพี่ก็เลยเอามาเพิ่ม
ใช่ไหมกริงตองเลยฮะแล้วไม่มีลาปิดไม่ใส่
ผมแพนเป็นแพนโดล่าไอเทมไงพี่หมุน
เวลแม่งเลย อยากฟรีโล
อู้โอ้ลงไม่ทัน
เฮ้ยมึง
อะไรพี่
กูฝาก item มึงไปหมุนได้ไหม yes แม
ของ
่
ของแทงเยอะมาก
ไอ้เหี้ยเกมลูเกมมันเล่นผมล้า ไอ้เหี้ยแม่งเล่นผมล้าตอนเนี้ยแม่งมีวีโก้ตัวหนึ่งใช่ไหม
ใช่พี่
เฮ้ยใครเขาเวลแปดไปหรออ๋อไอ้ใช่ไหมรวยอย่างไว้สัตว์
เอฟเคไงพี่
มันก็แค่ เอ เอฟ เค ต้นเกมป่ะไอ้นี้ซิลซิลอะไรอ๋อซิลซิลฮีโร่
พอยศห้าแล้วพอมิติแล้ว
แข่ง gaming ที่นี้อันนี้เกมแม่งเล่นผมละตอนเนี้ย
เกมกาก
บ้าปะเนี่ย
กำลังรีบไปพี่
ทันปะวะโอ้โหไม่ทันนิดเดียว
ไม่ทันฮีโร่จะเป็นห้าบาทหรือสี่บาทหรือสามบาท
มีห้าบาทอ่ะอื
โห ห้าบาทซะเยอะเลย
ม Syndra เอ้ยเนี่ย Syndra แบกไม่เคยหยิบมาเลยวะได้รับ mana เริ่มต้นสี่สิบแล้วความเร็วโจมตีเพิ่มทุกครั้งที่เลือกที่เพื่อนร่วมทีมสู่สังหารผมอยากลองนะ Syndra แบกผมไม่เคยสัมผัสพี่เขาเลย มีจินตัวหนึ่งไงแม็ก
ส่งได้เลยพี่
ส่งไปแล้ว ผมขาดใครวะ hard อะ ขาดไอ้เคียโซน่านี่หว่า ขาดโซน่าครับมันจะ hard หกได้
ไม่มีพี่ไม่ได้ซื้อไว้เลย
อันนี้มันทำอะไรได้นะ เอ่อ ก็คือ mana Syndra จะน้อยลงใช่ไหมครับ ไม่ใช่ได้รับ mana เริ่มต้น แล้วก็ถ้าเพื่อนตายจะได้ความเร็วโจมตี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเรื่อยๆ
โอ้ไม่ได้กล่องเลย
เท่ากับว่าผมต้องมีเบนด้านหลังเยอะๆป่ะ เพื่อให้ Syndra โยนไปเรื่อยๆโยนไปเรื่อยๆ เพราะเพราะถ้ามีคนตาย Syndra ก็จะโยน แล้วถ้ามีคนตายก็ได้อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเฮียอะไรวะเนี่ย
ดูไม่รู้เรื่องเลยครับ
Syndra กู stack กุนซูไอ้แม็กดูข้างหลังอะ อ่ะ Syndra stack กุนซูที่ stack ห้าสิบ รู้จัก Syndra on hit ป่ะ
<laughs>
เยี่ยหกสิบกว่าอะไรวะนะ
เห็นแอนิเมชันตีแล้วแบบ
ไม่ฉันตี Syndra อย่างฮาผมเคยใส่ชีฟโซนวยผมไปไหนวะบราตัวข้างหลังผมลดไม่ได้นะผมผมต้องมีตัวข้างหลังเยอะๆไม่งั้น Syndra ไม่มีประโยชน์ <laughs> ได้เรลาลิตี้แล้ว
ซามิล่าแบก
เออไงโยโชจินโชจินไม่ค่อยคุ้มว่ะผมว่าต้อง Statikk Shiv ว่ะคือเวลา Syndra ผมผมเกลียด
อืม
Syndra เวลา cast มากนะเนี่ยหายไปประมาณเกือบสองวิอะตอนมัน cast อะ
โอ้ไม่ไหว
เนี่ย ปุ๊บเนี่ยหนึ่งสองเนี่ยสองวิอะนี่แม่งตีเลย <laughs> พี่ห้าจุดศูนย์แล้วอะยังไม่เข้าเอิร์ฟ Syndra พี่ห้าจุดศูนย์เลยแม็ก
ห้าจุดศูนย์เลย
เฮ้ยผมว่าต้อง Statikk Shiv อะไม่ใช่มันตลกมากเลย
โอ้โหแล้วมี Syndra ด้วยนะ
นี่แต่ไม่มี Statikk Shiv อะแต่หยิบ Syndra ได้ให้แม็กส่ง Syndra มาตัวนึง
ได้พี่ผมอยู่เลยนะพี่
อ้าวมึงหยิบทำไมอะ
เอาพี่บอกให้ส่งนี่
ไม่ใช่กูจะหยิบแล้วให้มึงส่ง ไอ้แม็กมึงไหวปะเนี่ย นี่ถ้ากับพี่ก็ต้องหายตัวหนึ่งไงเดี๋ยวเพิ่งส่งนะเก็บไว้ก่อนคุณแม็กไม่ไหวผมว่ามันไม่ไหวนะกวนตีนผมแล้วไอ้แม็กอะผมหยิบเองพี่ไอ้ผมว่าผมต้องรอโซน่าเดี๋ยวผมได้โซน่าผมเอาเอโซขายแล้วผมเอาฮาร์ดให้เอ็กโคอ่ะเก่งกว่าเยอะเลยโค้ดแม็กตื่นยังกับนี่มันกวนตีนผมหรือมีอีกทางคือเราได้น้ำตาจากมังกรอ่ะเราจะได้ไอ้นี่ทีหนึ่งเราจะได้ฮาร์ดอีกคนหนึ่งเวทของ Syndra ทำอะไรได้วะอ๋อมอบโลกับ
โอ้แทงหายหมดแล้ว
damage ไอ้แม็กเล่นคอมอะไรเนี่ย
จินไงพี่
อ๋อ
ยังอุตส่าห์ได้กล่องสมบัติอีกนะ
หยิบบอกเมนอะไรมา
Syndra เอ้ยเลียวน่าซับพี่ไม่เจอจินเลย
ยังซับก็โกงดีป่ะลดความเสียหายแถมความจิน
เบโก้ก็ไม่เจอ ไม่เจอพี่
แถมความจินก็ใช้ริวหน้าด้วยอุ้ยโซน่ามาแล้วเนี่ยผมชอบเอ็กโคฮาร์ดมากเลยขออนุญาตเอ็กโคฮาร์ดโคฮาร์ด
โอ้แต่โคฮาร์ดเก่งเก่ง
กับซันไฟงั้นตะหลิวอันหนึ่งกูทำอะไรได้วะเนี่ยปักออกฟอร์ดเหรอเออว่ะออกฟอร์ดสี่ได้นี่ว่ะเอ้าผมว่าใช่นะ
เก่งแล้วนะ <laughs> ถึกแบบถึกถึกตึง
<laughs> ชาติไหนเอ็กโคกูตายอะ let's go
แล้วแคสไว้ด้วยนะ
เอาแอสสามดาวเฮียอะไรเวลหกไม่รู้จักอะเดผมจะพยายามซื้อแทงไว้เบนซ์หลังนะ พวกตัวแบบตัวซีซีหรือตัวแทงอะไรพวกเนี้ย ให้ Syndra มันโยนไปเรื่อยๆ
ทำไมเขาได้กล่องเยอะจังอะทำไมเราไม่ได้เลย
damage ผมมาจากซันไฟเอ็กโคนะ ตอนนี้ผมพูดแค่นั้นแหละ
ซันไฟโค
<laughs> damage กูมาจากอุ้ยเฮีย Syndra damage เยอะสุด damage กูมาจากซันไฟเอ็กโคอะอะไรไม่รู้อะนี่ละมัดซื้อไว้อันนี้ซีซีใช่ป่ะเนี่ยไพซีซีคามิลซีซีไอพวกนี้แท้งไอซีซีซื้อไปให้หมดเชี่ยเปิดมิติใหม่อีกแล้วคนดู ในเมื่อเกมให้แต่ของแท้งอีกฝักของแท้งผมสี่ชิ้นอะติ๊งต้องแต่เกม
ถ้าได้ของแท้งเลยเอาแท้งมันตัวแบก
ต้องได้ Statikk Shiv อะเก่งตอนนั้นขอน้ำตาได้ปะอุ้ยได้แล้ววะโดน Syndra
เกือบทั้งไปไหนแล้ว
Statikk Shiv แต่เชีย Syndra ผมจอก่อได้นะคนดูหรือ Quicksilver วะผมว่า Quicksilver ดีกว่า Quicksilver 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 โดงโดนกูจัดการเล่นครับตัว ซี ซี เราซื้อตัว ซี ซี ไว้แม็กจะขึ้นเก้าป่ะเนี่ย
ขึ้นพี่
อ่าพี่ก็จะขึ้นไปเลยแอนนี่แทนฟีโอเออว่ะเอาขายทิ้งไปแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไป Syndra Syndra พี่กุนซูแซติกชีฟควิกซิลเวอร์ไอแม็กว่าไง
โอ้โห
ไม่โดนซีซีและเติมบอร์ด
ไปอยู่ครับ
และเอ็กโคผมเผาจากซันไฟ
เออใช่ไม่ได้ซื้อวัวไว้เลยนี่หว่า
เอ็กโคผมเผาจากซันไฟ โอ้โหสบายแบบชิวปะเนี่ยคนดู ออนชิ้นส่วนสามชิ้นตีฟกบฮัลโหล
ชิ้นส่วนสามชิ้นพี่เอามาโลหาของดีๆเรื่อย
แต่ออนกับชิ้นส่วนเท่ากันนะ
ๆนั่นแหละพี่
เฮ้ย เอานี่เราซื้อได้ไฟคุกคามไว้อันนี้ต้องโลหาใหม่ไงไม่ทันแล้วเมื่อกี้ผมไม่ทันแล้วนี่คือวิธีเล่น Syndra แบกที่ถูกต้องนะครับ ผมกล้าพูดเลยใช่เหรอวะ
ไม่มีดีกว่านี้แล้วเหรอ
<laughs> ฮาร์ดออกฟอร์ดคุ้มครองซากาเดียนว่า Syndra ผมเติมบอร์ดตึงๆอ๋อมันเริ่มมามัน cast เลยนี่หว่า Syndra เพราะว่ามันให้ mana มันให้ mana เท่าไหร่นะตอนเริ่มสี่สิบหน่วยก็คือเริ่มมา cast เลยเชี่ยคุณดูคุณดูเนี่ยสามดาวอะไร มึงฆ่าข้างหน้ากูได้ปะล่ะ ตราบใดที่มึงฆ่าข้างหน้ากูไม่ได้ Syndra กูก็เติมบอร์ดแบบไม่จำกัดอ่ะอ่ะมาอ่ะมา <laughs> ละมัดสองดาวเลย
แชมเปี้ยนระดับห้าพี่ไอ้ตำราคุณสมบัติแชมเปี้ยนระดับสี่
ห้าบาทได้ Syndra ส่งมา ไอ้เฮียแม่งส่ง Syndra มา
อู้ เกมดี
เสกใส่กันเลยละกัน พวกมึงโดนพวกมึงโดนเกมมันส่งเสกใส่ละละกันโดน โค้ชเราเอาจริงละ โชว์มาจากคนเสกแชมป์อีกแล้วครับ นี่ไงเริ่มมาแคสเลยจริงๆนี่ผมมองว่าเป็นวิธีเล่น Syndra ที่ถูกนะหมายถึงว่าเอ่อเบนซ์หลังเราต้องมีทุกตัวละครให้ให้ Syndra โยน
แต่แต่ Syndra ต้องต้องมีอย่างนั้นแหละโอ้นาสามดาวเหรอไหวไหมเนี่ย
โยน โยนเฮ้ยไอ้โค้ผมตาย แต่แล้วไงอะแล้วไงใครใครอะลูลูลีโลเฮียอะไร มึงฆ่ากูทั้งบอร์ดได้ปะวะ กูถามแค่เนี้ย มึงสามารถฆ่ากูทั้งบอร์ดได้ปะที่กูเติมแบบเติมบอร์ดไม่จำกัดอะเป็นได้ห้าจุดศูนย์นะดิน้องๆเป็นได้อีกตัว
มี Syndra บอกธงเลยพี่
เอาธงไปทำเฮียอะไรดีกว่ากูถามแค่นี้ก่อนเอ่อผมว่ามาร์คคอตมาร์คคอตตัวดีจินเลือดอ่าขอบคุณครับมาร์คคอตไปแล้ว อ่าธงก็ได้วะ <laughs> ไอ้เชี่ยมันตีเร็วอยู่แล้วอ่ะมันตีเร็วจนแบบติงตองอ่ะใช้คำว่าติงตองอ่ะธง <laughs> ที่คนดูแม่งเจียแต่ธงกันคือมันตีเร็วอยู่แล้วตีเร็วจนเข้าขั้นปัญญาอ่อนแล้วนะ เชี่ยเว็บเว็บแปดเรียวสองดาวไอ้แม็กชิบหายแล้ว
พี่เวลอะไรพี่
เวลแปดไอ้พี่ซื้อจินไว้ให้ดีกว่า
ผมมีจินสี่ตัวเองพี่ไม่เยอะเท่าไหร่
เขาจะปิดบอร์ดผมได้ปะคนเนี้ย องคลักษ์แม่นยำนะครับ ปิดบอร์ดหมายถึงว่าคือ Syndra เชี่ย Syndra มันโดน damage เอสเรียวนี่หว่า โอ้โหอันนี้มันชนะเพราะเอสเรียวว่ะ
ไหวไหมเนี่ยโอไม่ไหวอะ
อุ้ยเดี๋ยวเรียวล้มไอเรียวล้มไอเรียวล้ม แต่ไม่ไหวอยู่ดี
โอไม่ไหวฮาร์ดหก
พี่สู้ลูลูได้นะไอแม็กสู้เอสเรียวได้ปะ
ไอเรียวไม่น่าจะได้พี่น่าจะได้
ชัวร์ช็อตอะพี่สู้ไม่ได้
เก้าเลยแล้วกันไปหาตัวเดียวห้า
เบิร์ดเดย์เมื่อวานไม่ดีใจกันนี้เบิร์ดเดย์มันเล่นอย่างอื่นมาก่อนไงมึงนี่ก็โง่ให้กูด่าแล้วผมเคยบอกแล้วว่าวิธีเล่น Syndra คือมึงต้องเล่นมาก่อนอะเออ มึงต้องดู something อะไรกับ Syndra มาก่อนอะไรเงี้ยเล่นมาก่อนหรืออะไรมาก่อนอะไรเงี้ยแค่แบบอยู่ดีๆบอร์ดอะไรก็ไม่รู้แล้วโยน
บอร์ดแข็งสักหน่อย
Syndra ลงไปนี่เขาชาว Syndra ผม ปัก แต่กูตีสามทีกูก็ cast แล้วนะแต่มัน cast ละอยากชาวชาวไป โยนมอเตอร์ไคลงไป มอเตอร์ไคได้โล่ขาวเพิ่ม เอ้ยมึงโยนลำมัดสักทีดิ
โอ้โหแต่ ผมไม่ไหวแฮะเเรียวแรงเกิน
ใช่เหรอแม็กไม่ไหวตีนู้นด้วยเหรอไอ้ตีนู้นน่ะเก่ง พี่สู้ไม่ได้เพราะเอสเรียวสองดาวอะ พี่โดน damage จากข้างหลังมันอะ แต่พี่สู้ hard ได้นะถ้ามันไม่มาช่วย ไอ้แม่ ไม่เราจินสามดาวชนะได้ค่อยๆ roll เฮ้ยค่อยๆเก็บตังค์มาก่อนก็ได้มีจินกี่ตัวแล้วนะ
ห้าตัวแล้วพี่ตอนนี้
อืมเก็บตังค์มาก่อนเก็บแล้ว roll เหลือสิบบาทอะอย่าอย่าออเพราะว่าเลือดเราเหลือเยอะมีห้าพี่มีหนึ่งก็เป็นหกนะ
วีโก้มีแค่สองเองยังไม่สองดาวเลย
มิงคอนเราน่าจะจิน จินไม่ก็เอ็กโคมีเอ็กโคปะ
อีกตัวหนึ่งพี่
อ่ะเออซื้อเอ็กโคไปพี่ก็ได้เพราะเวโก้เราชนกันเอาเป็นเอ็กโคแทน ผมต้องเอา item อะไรมาเติมวะ เอ่อไม่มีอะไรที่พึ่งพาได้สักอย่างบูบับโซนา
จินขาดสามพี่ มี Syndra ตัวหนึ่งมีเอโคตัวหนึ่ง
จินขาดสามขาดสามคือนับของพี่เลยยัง
ยังพี่
ถ้าง่ายสุดก็แม็กเจออีกสองหรือไม่พี่ก็เจออีกสองแล้วก็ส่ง
อย่างน้อยฟิดเดิลสองดาวแล้ว จะเล่นได้ง่ายขึ้นหน่อย
เชื่อผมอยากรู้ว่าถ้าเอโก้ผมแบบเป็น item ธรรมดาแบกอะหมายถึงว่า item ปกติที่เขาใส่กันนะผมจะไหวไหม ไอ้สัสแม่งให้แต่ของแทงกูเหี้ยเกม อุ้ยอุ้ย Syndra โยนกระแทกไอ้เร็วกับตายสัตว์ แล้วเป็นเท่าไหร่ล่ะปัก ไอ้แม็กเดินแม่ Syndra โคตรแรงเลยมันปั๊มจาก hard มาแล้วแม่งโยนใส่เรียวอะแรงจัดชนะปะ
ผมไม่ทันนะเนี่ย เกือบทันไม่ไหวไม่ไหวนิดเดียวเอง
แม่เราใกล้ละ
จิน skill โง่ไปนิดนึงพี่ไม่โดนตัวอะไรเลยไปรอบหนึ่ง
โคตรแรงครับปัก
สองดาวทั้งบอร์ดแล้วครับ
มันเล็งชาวผมย้ายหนีกัน โอเคไม่โดน
ไหวไหมตานี้
นี่ผมเพิ่งเคยเห็น Syndra ที่แรงขนาดนี้ <laughs> เหมือนอ่าลูกแก้วที่ Syndra โยนมันมี damage จากเอ่อ skill มันด้วยนะครับ อะไรแรงจาก hard หกนั่นแหละ
โหแนวหน้าระเบิดหมดเลย
โอ้โห มาช่วยอย่างไว พี่เนี่ยพี่ไหวเว้ยแค่มันอย่ามาช่วยแค่นั้น โยนใส่เลี้ยวหน่อย เฮ้ยมัน aim โง่อ่ะมัน aim แต่แทงอ่ะ aim random ได้ป่ะ Syndra เปลี่ยนดิ มัน aim แต่ตัวที่มัน auto อยู่อ่ะผมว่าผมต้อง drop ออกฟอร์ดว่ะ ออกฟอสสี่ไม่ช่วยเรา จินขาดเท่าไหร่ยังขาดเหมือนเดิมเหรอ
เดิมพี่ไม่เพิ่มเลย
ยังได้ประมาณสอง turn มั้ง Syndra โชว์หน่อยลูก
ตอนนี้จะชนะนั่นเนี่ย
โชว์หน่อยลูก
โหไปเดินไปซะแล้ว
โชว์หน่อย เออ
สวย
เว้ย
ไม่ทัน
ชนะเหรอ
ชนะพี่ชนะ
ก็โอเคเลือดเราลดน้อยไงจินได้ตัวมีจินปะไม่มี
ไม่มีอะไรพี่
พี่พี่เอาถ้วยถ้วยถ้วย
จะเอาเรเนเกตแล้วลด
ถ้วยไปปั๊ม Syndra ให้มันแบบสตาร์ทมาแล้วมันแรงเอ้ยหรือจริงผมควรหยิบเลเน่วะเฮียไอ้ที่นี่ผมไม่มีเลเน่เวโก้ผมนะ
อ้าวกลายเป็นฮาร์ดกำ
อ๋อ รู้เลยคืออะไรกลายเป็น hard
เอโคมีมีสามตัว
เจจินในแม็กเลยวะ
แข่งน้อยฮาร์ดก็ยังมีเวโก้
ผมว่าละมัดออกนะ turn หน้าเอาเออกดลง
ไหวไหมเนี่ย
คนนี้ไม่เห็นเปลี่ยนที่ชาวเลยมันชาวไหมแม็กซ้ายมุมซ้ายแม็กยืนยืนเนี่ยยืนจินเหรอ
มีแค่จินนะพี่ตอนแรกตอนนี้เอาอากาศมาลงด้วย
จินโดนชาวว่าไม่มีผลอะไรปะเฮ้ยพี่ชนะเร็วมาก หรือเปล่าเร็วๆ
เฮ้ยโอ้โอ้โอ้โห แม่งเอ้ยเหลือสองตัวเอง
แล้วสองตัวเหรอ อย่าบอกเลยเลียวนั่นไงสัตว์
ไงพี่ จินไม่ตีเอสเรียวเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งทุ่มใส่กระจวด ไอ้ Syndra โคมีเท่าไหร่นะสามใช่ไหม
ใช่พี่
คือพี่ต้องหาเองอีกสอง ไม่เจอเลยวะโอ้โหการเลนสามไอ้แม็กมาส่งให้เพื่อนมัน
ครับ
อ่าเธอหน้าเราเลือดแดงอ่ะแล้วก็เจ็ดหนึ่งเราออินแค่นั้นแหละ
จินขาดหนึ่งเอง
เอ้าคันหนึ่งไม่บอกกูเราให้กูส่งไง
ไม่ไม่ไม่นับพี่นับแล้วนับแล้วนับรวมแล้ว
อ๋อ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 
ไหวไหมเนี่ยรีทินสามดาว
เว้ยการเลนสามดาว
ไม่ไหว
ก็ยังเหลือเจ็ดหนึ่งอีกรอบหนึ่ง เออสองดาวไป ก็จินกับเอ็กโคอ่ะดูเป็นแสงสุดท้ายของพวกเรา <laughs> ดูเป็นแสงสุดท้ายของเรา นี่ผมดึงศักยภาพเอ่อ Syndra แบกเท่าที่จะทำได้แล้วนะคนดูไอ้ทำได้แค่นี้เองเหรอวะ สบายมา แม็กเร็วออินพี่มีหนึ่งเหมือนเดิม
มาแล้วพี่ดาวแล้วได้แล้วได้แล้ว
ให้ส่งใช่ไหม
ได้พี่ส่งอะไรเลยของจริงอ่ะ
ประเด็นคือแม็กเออแม็กไปเจอนี่หว่า
โคพีไออ่ะ
โคขาดหนึ่งว่ะ
โหโคขาเยอะแต่
ขาดหนึ่งขาดหนึ่งก็แม็กมีสามไม่ใช่เหรอ
ใช่ อ๋อเมื่อกี้เห็นตัวเดียว
มึงไปดูบอร์ดมึงชนะเปล่าการเลนน่ะ
เอ้า
จินโดนตันตายเปล่า
ตำแหน่งโอกาเลนโดนวะเนี่ย
ไอ้แม็ก
กระเลนตายไปแล้ว
เฮ้ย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 
โอ้โหไม่ไหว
ยังไง ไอ้แม็กพี่มาแล้วไอ้แม็กอ้า
ไม่ไหว แรงเกิน
เหี้ยผมอุตส่าห์ชนะ
การเลนมันยื้อนานนะพี่
นานกูจะชนะ อะไรนะ
การเลนมันนานนะกว่าจะตายอะ
เย้ตีนี้มันสไปร์ตอนเอสเรียวสองดาวเวลแปดนั่นแหละหลังจากนั้นแม่งสู้ยากเลยไม่นี่ขนาดการเล่นมีแค่ซีซีหลอดอันเดียวนั้นเนี่ยไอ้สัก กำลังกำลังจะถามไอ้การเล่นทำไมตายช้ามันมีไอเทมอะไรไอ้แค่มีแค่ซีซีหลอดโง่ๆเดียวนี่แม่งต่อให้สัสๆแล้วนะว่าถ้าไอเทมแม่งเยอะนะ ไม่แปลก